วันนี้อก็มาเพิ่มเติมเรื่อง ใจกลางเตา นะครับแบบหุ้นส่วนบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนะครับ เตาเผาถ่านขนาดใหญ่ มาดูไส้กลางกันไส้กลางของ เตาเผาถ่านขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวย้อนหลังดูเตาก่อน นี่คือต้นแบบนะครับต้นแบบของเตา อาจจะเขียนรูปไม่เหมือนอิวาเตะนะครับเพราะว่าไม่อยากจะไปเลียนแบบเขาเป๊ะๆนะครับเอาให้เข้าใจกันว่าอิฐแดง เรียงก่อเป็นรูปโดมหรือรูปโค้งก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีประตูเตา เล็กๆอันนี้ก่อด้วยอิฐ นะตามธรรมดาแต่ที่ออกแบบก็คืออยากให้ ทำเป็นประตู เหล็กเลยประตูเหล็กนะครับแล้วก็มาก่ออิฐเพิ่มเติมทีหลังยังไงก็ได้นะครับหรือว่าเป็นประตูสำเร็จรูป ที่สามารถกรอกทราย เป็นไส้ นะครับ ส่วนประกอบของเตาอิวาเตะที่อรู้มาก็คือว่า ตรงด้านฐานเนี่ย เขาจะทำหนาประมาณอิฐ4ก้อน ไส้กลางของอิฐระหว่างอิฐก้อนอิฐเนี่ยเขาจะเททรายลงไปนะครับเททรายลงไปเพื่อสะท้อนความร้อนเข้าในเตานะ ก็จุดประสงค์ก็คล้ายๆที่อเคยบอก เรื่องเตาของอนะครับ การทำ ผนังเตา นอกจากความทนทานความหนาของเตาแล้วฉนวนที่สามารถสะท้อนความร้อนเข้าในเตาไม่ให้นำความร้อนออกนอกเตาอันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก มันจะทำให้อุณหภูมิภายในเตานี้สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความร้อนนี่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนแรกเนี่ยเราจุดไฟ มีช่องจุดไฟนะครับเราจุดไฟเข้าอบในเตาเนี่ยค่อยๆใส่ทีละหน่อยละหน่อยเราไม่โหมใส่มันนะครับค่อยๆใส่ให้ค่อยๆร้อนแล้วความร้อนในเตาเนี่ยเขาจะสะสม1นาที2นาที3นาที5นาทีเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเป็นวันเป็น2วันเป็น3วันอุณหภูมิจะต่างกันนะครับอุณหภูมิจะสะสมสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับชั้นนะครับ ไม่ใช่อุณหภูมิคงที่ อุณหภูมินี่เขาเรียกว่าอุณหภูมิสะสม เดี๋ยวดูหน้าต่อไป หน้านี้อก็จะบอกว่าการมีส่วนร่วมหรือว่าเตาเผาถ่านขนาดใหญ่ไร้ควันไร้ปล่องควันเนี่ยเป็นอย่างไรครับ มันจะประกอบด้วยเตา4เตา มันจะเป็น4เตา6เตาหรือ8เตาก็ได้นะครับเดี๋ยวจะวาดให้ดูผังว่า8เตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือช่องอากาศเข้านี่คือรูเจาะไว้สำหรับ ก่อไฟแต่ละเตาจะมี สูงกว่าพื้นนะครับสำหรับจุดไฟ แล้วก็เร่งควันตามธรรมดาเขาจะต้องมี อันนี้คือห้องเผาไหม้รวมนะครับที่รับผิดชอบรวมเป็นเหมือนห้างหุ้นส่วนบริษัทก็จะมีศูนย์กลางรวมอยู่อันเดียว ที่จะปล่อย ควันพ่นขึ้นฟ้าแต่ในห้องนี้มันจะมีระบบ ควบคุมและก็เผาไหม้ควัน ทำลายควันให้หมดไปก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ท้องฟ้าก็จะไม่มีควันแล้ว วงแหวนนี่คือท่อที่อยู่ใต้ดิน ให้ขุดไว้ใต้ดินเลยเพื่อจะได้ ไม่ขวางไม่กีดขวางนะครับการเดินทางให้อยู่ใต้ดินเลยแล้วก็ทำเป็นโดมเป็นโค้งๆก่ออิฐเป็นโค้งๆเป็นรูป เหมือนท่อน้ำนะครับ มีฝาปิดเปิดได้คอยตรวจสอบ อธิบายต่อนะครับ อันนี้ คือการวิ่งของควัน ควันจะวิ่งในท่อ ทีนี้ว่าเตาทุกเตาเนี่ยเราจะจุดพร้อมกันทั้งหมด แล้วก็ให้ควันมาเผาไหม้ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่จุดทั้งหมดพร้อมกันนะครับเราจุดทีละ2เตาหรือว่า3เตาเตาที่เหลือที่เราไม่ได้จุดไฟหรือว่าใส่ถ่านอันนี้จะเป็นห้อง เก็บควันขนาดใหญ่ทันทีนะครับ ถ้าเราไม่เผาพร้อมกันเพราะว่าตามธรรมดาการที่จะใส่ไม้เผาถ่านพร้อมๆกันทั้งหมด4เตาพร้อมกันเนี่ย ก็ยากอยู่ครับ ไม่พร้อมกันนะดีถ้าพร้อมกันก็แล้วไปไม่เป็นไร ครับควันก็มารวมเผาไหม้อยู่ดีครับ เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปนะครับ ภาพนี้คือการขยายความว่าเตาหนึ่งใบเนี่ยประกอบด้วยอะไร ให้ดูเรื่องท่อ ถ้ามีจุด4จุด อันนี้หมายความว่า จุด ที่จะพ่นควันขึ้นฟ้า นะครับ4จุด ในเตานี้ แต่เดิมจะมี4จุดอย่างนี้ ไอ้ควันแทนที่จะขึ้นฟ้าเราก็เอามาเข้าท่อแล้วก็วนรอบตัวเตาเขาเองเนี่ยเพื่อจะโค้งเข้ามา ในห้องเผาไหม้ ส่วนรวม ในห้องเผาไหม้ส่วนรวมก็จะมีประตูปิดเปิดตรงนี้ด้วยจะหรี่จะเร่งควันได้ด้วย เดี๋ยวติดตาม ภาพต่อไปนะครับ ก็จะให้ดู ว่าเตาเราจาก4เตา1 2 3 4 4เตาเราสามารถทำเป็น8เตาได้โดยที่ ท่อลำเลียงควันนะอยู่ในกลางนี้แล้วเตาก็แยกออกไปนะครับ เหมือนอะไรไหมครับ ครับ เหมือนพวกอะตอมพวกนิวเคลียสพวกอะไรนะครับพวกที่ว่าเอากล้องจุลทรรศน์ส่องดูนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะประกอบด้วย โปรตอนนิวตรอน นะครับประกอบได้หลายๆอันหลายๆอะตอม มารวมกันนะครับ วิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางนิวเคลียส ที่มันตรงนี้มันจะเป็นห้องเผาไหม้ เป็นตัวทำงานเป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่ตรงนี้เลย ทุกอย่างปล่อยควันออกมาปล่อยควันออกมาปล่อยควันออกมาควันพิษนะครับปล่อยออกมาปล่อยออกมามาสลายพิษตรงนี้ กลายเป็นอากาศดีปล่อยขึ้นฟ้าทันทีนะครับในจุดดำๆนี้ จะกลายเป็นไอน้ำ พอเพิ่มเติมรายละเอียดภายในเตา อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดภายในเตา เผาควันเตาเผาควันประกอบด้วย4อย่างนะครับ4อย่างที่เราจะกำจัดควันคือ 1 กำจัดควันด้วยความร้อน สูงนะครับเผาไหม้ เอาควันมาเผาไหม้ ข้อที่1ข้อที่2กำจัดโดยการอบ เข้าท่อ กันเป็นน้ำส้มควันไม้ ครับ อันนี้จะทำพร้อมๆกันไปได้เลยครับ อบ ควัน เราจะทำระบบควันเนี่ยให้ผ่านท่อมาก่อน ผ่านท่อมาแล้วก็มีท่อนี้จะเป็น2ชั้นนะยังไม่ได้วาดให้ดูนะ ก็คือมี น้ำ ควบ มีการควบแน่นด้วยแล้วก็ถึงจะมาเข้าห้องเผา พอควันลอยตัวขึ้นสูงในปล่องนี้ก็จะมีกา ก็ออกก็วาดเป็นกาน้ำให้ดูว่า กาถูกความร้อน นะครับมีระบบเติมน้ำในกา มีระดับน้ำ อยู่ภายนอกตรงนี้นะครับ ภายนอก มีลูกลอย น้ำเราก็จะเติมไปในระดับ พอดีกันเท่ากันเป็นระนาบเดียวกันนะครับควบคุมด้วย ระดับน้ำ หรือว่าลูกลอยนะครับลูกลอย น้ำก็จะมีอยู่ในกานี้ตลอดเวลานะครับ น้ำจะไม่แห้งเพราะเราจะปล่อยน้ำตลอดเวลาเสมอ หรือมีลูกลอยควบคุมน้ำแห้งปุ๊บลูกลอยก็จะปล่อยน้ำออกมา พอน้ำโดนความร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอ พอเป็นไอไอก็จะพ่นเข้ามาหากันล้อมรอบเลยวงกลมเลยจะกี่กากันแล้วแต่ ออกแบบให้เห็นว่าหลายกานะไม่ใช่กาเดียวนะครับ จากการเป็นกานี่ก็คืออาจจะเป็นแทงน้ำท่อน้ำเป็นอะไรก็ได้ท่อน้ำกลมๆวงกลมๆเลยแทนกาทีนี้สมมุติให้ดูว่ามันเป็นกาแต่ชาวบ้านเราทำเองก็เอากาจริงๆมาทำก็ได้ครับ ก็เป็นท่อน้ำที่ใส่น้ำแล้วก็น้ำพอ โดนความร้อน เผา มันก็จะพ่นกลายเป็นไอไอน้ำก็จะพ่นเข้าหา เตาไอ้ข้างบนเนี่ยหาควัน ควันนี้ก็จะถูกจับ แล้วก็มีน้ำหนักมันก็จะตกลงมา ไฟก็จะเผาอีกก็จะเป็นขี้เถ้า อยู่ข้างล่างนะครับยังเหลืออีกนะครับยังเหลืออีก ก็คือ1เผา2ควบแน่น3ไอน้ำ นะครับ3อย่างแล้วนะอย่างที่4สุดท้ายก็คือ ไฟฟ้าสถิต นี่เป็นโลหะจับควันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ นะครับถึง4ขั้นตอนครับ ส่วนเพื่อนๆแนะนำมาอีกแล้วนะครับแนะนำมาอีกแล้ว เป็นสิ่งที่แนะนำที่ดีมากนะครับก็บอกว่าความร้อนที่มันเกินอ่ะเพราะว่ามันเกินแน่ มันมาจากรอบทิศเลยทุกทิศทุกทาง พอมันเกินเราทำยังไงครับ นะจะเห็นว่าเยอะมากเตาเยอะมากพอเยอะมากความร้อนมันต้องสูงมากเลยตรงนี้เป็นพลังงานนิวเคลียร์แน่นอนเลยเตาปฏิกรณ์ปรมาณูแน่นอนเลยครับ เราก็ต่อท่อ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 ออกมาแล้วก็ผลิตไฟฟ้านะครับ มาทำกระแสไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า ขายไฟฟ้าให้หลวงได้อีก นะครับนี่คือ การไม่ทิ้งนะครับทุกเม็ดทุกอย่างไม่ทิ้งเลยพลังงานไฟที่ ความร้อนที่เกินนะครับ เราก็ต่อท่อมาจุด เผา กังหันเปลี่ยนเป็น ไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้า และขายต่อขายให้หลวงได้ด้วยเพราะฉะนั้นการเผาถ่านจึงมีมูลค่ามากนะครับมีมูลค่ามากโดยการต่อกังหันแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้า ขายให้กับรัฐบาลครับ เผาถ่านไปด้วย ขายไฟฟ้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อท่อสามารถต่อท่อมาสูบน้ำ นะครับปั่นกระแสไฟฟ้าใช้ภายใน โครงการเราทั้งหมดนี้ไฟฟ้าฟรีเลย ครับ เพราะว่าเราเอาแก๊สนะเอาแก๊สมาแก๊สนี่สามารถมาจุดเป็นตะเกียงเล็กๆเป็นไฟก็ได้นะหรือว่าจะเอาแก๊สนี่มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้มาเป็นกระแสไฟฟ้าใช้จ่ายในโครงการต่างๆ เป็นพัดลมเป็นไฟฟ้าส่องสว่างเป็นอะไรทั้งหลายแหล่นะครับสามารถผลิตได้ซึ่ง เป็นอนันต์ก็คือไม่มีวันจบสิ้นนะครับในการเผาถ่าน การเผาถ่านไม่ใช่เป็น คนเผาถ่านที่ไร้ค่าต่อไปแล้วในอนาคตนี่คือเตาในอนาคต ครับ จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะสร้างนู่นสร้างนี่ได้หลายอย่างนะครับถ่านไม่ใช่เอามาขายเป็นคนแค่คนขายถ่านถ่านสามารถผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับถ่านสามารถผลิตเป็นอย่างอื่นอีกมากมายครับเป็น สุขภัณฑ์ นะครับ เป็นเครื่องสำอางเป็นเวชภัณฑ์นะครับ เอามาทำสบู่ทำ ดับกลิ่นนะครับรักษาโรคกินได้แก้ท้องเสีย ครับหลายอย่างเลยถ่านนี่มีประโยชน์มากนะครับมารักษาโรคพืชโรคราโรคเน่าของพืช มาทำให้แผ่นดินชุ่มชื้นก็คือดึงฟ้าดึงฝนดึงความชื้นให้กับดินนะครับมาผสมดินปลูกต้นไม้ ครับถ่านนี่มีประโยชน์สูงสุดนะครับถ่านป่นเราก็ยังมาทำถ่านอัดแท่นขายอีก นะครับ ไม่มีวันจบสิ้นแล้วก็ถ่าน มันไม่ได้สกัดมาจากก้อนหินนะครับถ่านมันสกัดมาจากพืชที่เราปลูก นะครับก็ ไม่ว่าจะเป็น พืชชนิดใดนะครับ เป็นพืชโตเร็วยิ่งดีเลยก็เอามาเข้าโรงงานของเราเผาต้นถ่านนะครับได้พลังงาน พลังงานที่จะมาเผาไหม้ตรงนี้เป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนะครับน้ำมันที่ พืชยางนาต้นยางนาเป็นต้นนะครับต้นไม้อื่นๆหรือว่าแม้แต่ขบวนการ ที่ลำเลียงมาเนี่ยที่มาเผาเนี่ยเสร็จแล้วมันจะมียางเหนียวๆที่เรียกว่าสารทาน่ะหรือว่าเรียกว่ายางมะตอยนั่นเราสามารถเอาไปสกัดใหม่นะครับเอาไปสกัดนั่นคือน้ำมันนะ นั่นคือน้ำมัน แล้วก็เอาน้ำมันที่ได้นั้นสกัดมาแล้วก็เอามาจุด เผาไหม้ในห้องมาใช้ในห้องเผาไหม้นี้ได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่าออก สามารถจะผูกเรื่องคิดแล้วก็ในอนาคตเราจะหาเอาพลังงานของตัวเขาเองนี่แหละมาทำงาน เราไม่ได้ซื้อพลังงานที่อื่นมานะครับ พลังงานเพราะฉะนั้นการเผาถ่านไม่ใช่ธรรมดานะ ต่อไปการเผาถ่านไม่ใช่ธรรมดา สามารถทำการค้าขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ ส่วนใครจะให้อเป็นกำลังใจหรือว่าจะ ช่วยเหลืออยินดีนะครับอจะ ศึกษาและวิจัย ในการ สร้างเตาที่มีมูลค่าสูง ให้กับ โลกมนุษย์นะครับ ให้กับโลกใบนี้ เพื่อรักษาอากาศ ให้บริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่เผาถ่านแล้ว ปล่อยมลภาวะเป็นพิษ ปล่อยควันออกมานะครับ ปล่อยก๊าซพิษออกมาครับก๊าซที่ถูกการเผาไหม้ผ่านน้ำ ผ่านความร้อน ผ่านความร้อนสูงนะครับ ก๊าซนั้นจะเปลี่ยนเป็นก๊าซบริสุทธิ์ เป็นก๊าซสะอาดทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราปล่อยพ่นออกไปแล้วตรงนี้เป็นก๊าซพิษ จะเปลี่ยนเลย นะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆให้เข้าใจกันก็คือว่า พืชเนี่ย เขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม คนต้องการออกซิเจนถูกต้องไหม ครับ ในทางกลับกันนะครับ ออกซิเจน นะครับ คนหายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย นะครับ เผาถ่านก็ ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเตาเผาถ่านนะครับ เปลี่ยนก๊าซคาร์บอน มอนอกไซด์คาร์บอนต่างๆ มีเทน คาร์บอนอะไร ก๊าซมีเทนก๊าซเบนซิน อะไรต่างๆนะที่อยู่ใน กระบวนการเผาไหม้เนี่ย จะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทันทีเลยกลายเป็นก๊าซดีเลยก๊าซดีที่จะใช้ได้ อย่างก๊าซ ไฮโดรเจนนะครับจะพูด รายละเอียด อีกมากมายเลยเกี่ยวกับไฮโดรเจน ทำไมอจึง ใช้ระบบการเผาไหม้ ซึ่งใช้ไอน้ำและก็น้ำ การใช้น้ำเป็นองค์ประกอบในการ เปลี่ยนควันนะครับมันมีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหม ก็คือน้ำเนี่ยมีองค์ประกอบของก๊าซไฮโดรเจนเราสามารถแยกตามหลักวิชาการแล้วเขาบอกว่าแยก ก๊าซไฮโดรเจนออกจากน้ำนะ ก็แยกโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับของเขาต้องใช้ไฟฟ้าใช้เป็นเนี่ยไอน้ำเล็กๆเนี่ยเพราะฉะนั้นไอน้ำเล็กๆแตกตัวด้วยความร้อนแล้วเผาไหม้ สิ่งที่ได้มาคายออกมาคือก๊าซไฮโดรเจนจะเพิ่มจำนวนสูงขึ้นนะครับ อันนี้นะครับให้ไปศึกษามาได้เลย นะครับ ให้ศึกษาเลยว่าจริงไหม นะครับ แล้วต่อไปอจะทำให้ดูว่ามันจริงขนาดไหนนะครับ น้ำเปลี่ยนเป็นก๊าซไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นก๊าซไฮโดรเจนตกลงมาปุ๊บไฟก็ลุกแรงขึ้นกว่าเดิมนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นอย่างนั้น คนจะไม่เข้าใจว่า เอ้า มันเกิดอะไรใช่ไหมครับ แล้วต่อไปการเผาไหม้ตรงนี้ เราสามารถเอาไฟฟ้าที่เราผลิตได้เองเนี่ยเปลี่ยนน้ำให้เป็นก๊าซไฮโดรเจนแล้วเอาก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยเป่าเพิ่มเข้ามาในการเผาไหม้นี้ เพราะฉะนั้นการเผาไหม้นี้เราก็ใช้ก๊าซไฮโดรเจนเข้ามาบวกกับสูบอากาศเข้าไปก็คือก๊าซออกซิเจนเข้าไปกับก๊าซอื่นๆด้วยนั่นแหละ เข้าไปทุกก๊าซนั่นแหละนะครับ เข้าไปเติมไฟในนี้ให้ลุกแรงยิ่งขึ้น นั่นคือการสูบอากาศเข้าไป แล้วเราก็ผลิตก๊าซไฮโดรเจนด้วยเข้าไปเลย โดยตรงเลยนะครับ ผลิตเข้าไปตรงๆ แล้วยังจะมี รู้จัก ที่เลี้ยงปลาไหม เขาจะมีเครื่องผลิตก๊าซ ออกซิเจน ใช่ไหม เข้าใจไหมครับ อ๋อพูดเนี่ยก๊าซออกซิเจน เครื่องผลิตปลาจากก๊าซออกซิเจนน่ะเราเอาตัวนั้นเลยก๊าซออกซิเจนตัวนั้นนะเอามาทำด้วยผลิตแล้วก็พ่นเข้าไปไฮโดรเจนพ่นเข้าไปออกซิเจนเติมเข้าไปเลยตรงๆอีก เสริมเข้าไปอีกก็ได้ครับ จากกระแสไฟฟ้าที่เราผลิตได้เอามาเปลี่ยนเป็นเติมก๊าซออกซิเจนเข้าไปโดยตรงๆกับก๊าซไฮโดรเจน เพื่อเผาไหม้ควัน ครับทำได้ครับทำได้อีกเยอะเลย คลิปนี้ก็พอสมควรกับเวลาแล้วนะครับ อก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมให้กำลังใจอในการค้นคว้าวิจัยต่อไปนะครับอจะเพิ่ม ภาพขึ้นมานะครับ เป็นหนังสือเป็นเหมือนตำราเล่มใหม่นะครับ เป็น A นะครับ A1 A2 A3 ทีนี้จะเป็น A4 นะครับสำหรับเตาเผาถ่านไร้ควันไร้ปล่องควันขนาดใหญ่นะครับทำเพื่อการค้าโดยตรง และเพื่อรักษาโลกของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ